ฮะ
สวัสดีครับ มาเบิ่งปลาเขื่อน
ใส่สามผีนาง
เออทางที่สองเป็นบ่เออ
ค่ะค่ะค่ะ
ปลา
เออโอเคโอเค
ดมันส่วนหลาย อันนี้ปลาบึกบ่เอ่ยนี่ คือปลาปึง
ป้าปืนกับป้าบุตรจ้า
เดี๋ยว สิขึ้นไปอำนาจด้วย สิเขามาซื้ออยู่
หูหูดำนั่นมีหูดำนั่นคือปลาปืนเป็นบ่ไอ้ปลาปลาปืนเป็นบ่น่ะ
เออเออหูได้ละปึง
อ๋อหูดำ
งามงามอยู่นั่นเบือก
กับปืนคันพระถามหาเทพโพกับตัวเดียวกัน
นั่นละเทพพวกปึง
บัว
อืมเทพพวกปึงเนี่ย
หูดำนี่เขาเอิ้น ปลาปึง
มันแม่นบ่คือพ่อใหญ่นั่นบ่ต้น
หรือปลาเทโพเนาะ
จ้า
ปลา
เทพพวกปึง
อันนี้คือปลาบึกเนาะ อันนี้ปลากด ปลากดข้าง
มีปลากดข้างตัวหนึ่ง
ปลาเขื่อน ปลาเขื่อนปลาเขื่อนปลาเขื่อน
กดข้างเจมีรอบนี้งาม
ปลาหมูโลเท่าใดนี่
ปลาหมูโลละสองร้อยจ้าจ้ะ ถุงละโลค่ะ
จะเสียบกับยาปลาหมู อันนี้ปลาย่อนเนาะ ปลาย่อน
ไม่เจียวคือจังได้ยินพาวว่าญาติเจ้าสิไปเมืองนอกบ่แม่นบ่
โอ้ย ว่ากินไปจักเทียอยู่เปล่าล่านี่จากข่อยป่วย
ปลาย่อน
เจ้าคือสิคุย
อันนี้ปลาหมูครับพี่น้อง
เป็นหยังก็บ่คือตาข่อย ขี้ขาดกับขี้ขาดโพด
อันตัวดำๆนี่ปลาหยังกันน่ะ นี่เมีย
อันใดคะอ้าย
โอ้ปลาขะแยงบ่
ยอมแต่สิสร้างเคอรี่แม่เดียวเลย
บ่จ้างเอาหยังล่ะ
สร้างอีหยัง
ปลาเขื่อนครับร้านที่นี่ ราศี
ใช่ดอกผัวเขาเจ้าบ่ด่าบ่คือผัว
เออของสิบ่ดา
อืมอันนี้ปลา
เอาดอกจ้า
ปลาอิหยังเกาะ ไอ้ปลาปลาเมียบ่ ปลาเมียปลาตะเพียนแดงครับ
มืออื่นเอาเห็ดนางป่ามาให้ได้
อืมโอ้ยหลายยอดปลาร้าปลาจอมครับพี่น้อง
ไปแกงข้าไก่เหรอลูก
หม่ำก็มี นี่ครับโอ้ยหลายปลาเขื่อน ปลาปึก ปลาปึง ปลาเทโพนั่น
ดงมีขนมหยังกินบ่ดง
อย่าลืมเด้อ เห็ดนางป่า
โอ้ยมีหลายครับปลา พี่น้อง
จะลำไหลแล้วเออ
อืม
เออดูจ้ะ
สุดยอดแล้วครับ นี่ทุกปลา เนี่ยปลากดครับปลากดปลากดก็มี นี่พี่น้อง นี่ปลากดก็มีนะครับ อันนี้ล็อก อันนี้ก็
แต่ว่าเราก็คือคนสมอยสมอยคือเจ้าว่าน่ะเนาะแม่เสี่ยว
สมอยกับสมอยพูด
อันนี้เป็น ปลาอย่างไง
แล้วขี้ขา
ปลาแก้วครับปลาแก้วแห้ง
จะลองเบิ่งว่าแนวเซกินเน่าก็เน่าอยู่หั่น
อันนี้เป็นหม่ำครับพี่น้องครับ
กูสิล้างกินเที่ยละบาท
หม่ำไข่ปลา
บอก
อืมมีสุดอย่างอันนี้มีหอด เป็นมันเป็นปลาร้า เป็นปลาร้าเป็นอะไรนะครับ ปลาริมมูลครับ อยู่ หนาเขื่อนนี่ครับเขื่อนราศี พี่น้อง ร้านพี่นุ้ยครับ
เอาล่ะรถยังไปรถคนใหญ่
เขื่อนราศี
ว่าจะเอา
เนี่ยปลา
โทรศัพท์ไปให้ มันบ่มีรถเอารถใหญ่ไปจอดอยู่ที่ว่า
ปลาแห้ง นี่ปลาร้า ปลาร้าก็มี ปลาร้าปลานิ่นครับ
รถใหญ่ไปเปลี่ยนรถเอารถไปหันออกเอาของอะไรไปซื้อ
มีหอดปลาเดียก ปลาสดๆจากเขื่อน
มันเป็นรถ เก่านะ อะไร
อันนี้มันเป็นอีหยังใหญ่
ไข่ปลาจ้ะกำลังปอกจ้ะ
มีคันเดียว
อ๋ออันนี้เป็นไข่ปลา
ไข่ปลา ค่ะไข่ปลาล้วนๆเลยจ้ะ
สดๆเลยเนาะ
แม่นจ้ะนี่มีเลียดพร้อม
อื ม
กำลังตักอ๋อหัวนึงนี่จ้ะ
ไข่ปลาไข่ปลา อืม
ขาเพิ่นไปเปลี่ยน
ไข่ปลาสดๆอันนี้ก็เป็นหม่ำนะครับ
มันมีแบบเป็นหม่ำกับมี
เอาผัวกินนมนอนอยู่
โอ้ ผู้ใดล่ะ
อ่ะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ
เอาสวีลากระสายคันแม่มาใส่โซ่มา
อยู่เขื่อนนะครับเด้พี่น้องอยู่เขื่อนราศี นี่มันก็ขึ้นจากเขื่อนสดๆครับ ตากแดดไว้ นี่ อันนี้เป็นเขื่อนหนาเขื่อนเลยนะครับพี่น้อง
แม่เออไม่เซียวให้แม่หรอไป
ที่เล่าก็รถแม่ไปก็รถ
สุดยอดเลยบรรยากาศครับพี่น้อง
บานเขาเอาเลือดไปตรวจเขาก็ว่ามัน
พอดีว่าน้ำเขื่อนมันก็เริ่มลดลงเนี่ยแล้วครับพี่น้อง
ต้องให้ยาขาเชื้อจนครบเลยคันแบบนั้นไม่เซียว
แม่บานกับผู้เฒ่ามันก็หาเสียเลือดว่าพอ
มันเปิดน้ำเขื่อนลง น้ำก็ลดลงคัก
เซียวขันตีเชื้อในกระแสเลือดต้องขาเสียจนว่า
พี่น้องก็ได้ปูได้ปลากันนะครับหลังจากที่
แรกก็ให้ยาธรรมดามันก็
ช่วงน้ำขึ้นเพิ่นก็ได้คือกันนะครับ ช่วง น้ำขึ้นมันก็ได้ปลาหลายนะครับ พูนครับเขื่อนจนสุดลูกหูลูกตาพุ่นละ อันนี้ก็ พามาเบิ่งเขาปิดน่าจะปิดเขื่อนแล้วครับ พี่น้อง พามาเบิ่งปลาเขื่อนร้านพี่หนุ่ยนะฮะ ผมก็แวะเล่นนำเพิ่นประจำ อืม โอ้เพิ่นปิดแล้วครับปิดหน้าเขื่อนแล้ว โอ้คันเพิ่นปิดหน้าเขื่อนก็ มาหาปลาได้แล้วครับตอนนี้ พี่น้อง เนี่ยครับ หน้าเขื่อนเพิ่นก็ปิดเรียบร้อยแล้ว เขื่อนราษีครับ บรรยากาศโอ้ร่มรื่นครับ ช่วงน้ำขึ้นนี่โอ้ยท่วมครับพี่น้อง ข้าวพี่น้องบ่ได้กินเลยพี่น้องริมมูล นะฮะ อ่ะพาพี่น้องมาเบิ่ง เนี่ยยินดีต้อนรับนะครับเขื่อนราษี พี่น้องมาเอาปลา ครับ อืม อืมพี่น้องเพิ่นตึกแห อืมอยู่ใต้เขื่อนโบราณแหกัน อืม มานบ่พ่อ อ๋อกำลังมา เพิ่นปิดโดนไปน้ำเขื่อนนี่ โอ้ฮัดแต่ปิดแม่นบ่นี่ โอ้ กำลังปิดเนาะ ยกยอครับยกสะดุ้ง
เดี๋ยวสิลองมึงนี่แล้วนี่
อืม โอ้ปลามันขึ้นหน้าเขื่อนไหม อืม โอ้ยเพิ่นถือคักพี่น้องครับ มันซ่อนหลาย พู้นครับเพิ่นหว่านอยู่ มันไกลครับพี่น้อง บางทีก็ว่านโอ้ยครับเขาปิดเขื่อนครับพี่น้อง สบาย ใส่ดากก็มี พู้นครับเพิ่นหว่าน โอ้เพิ่นได้ปลาครับพี่น้อง ใส่ดากก็มี ได้บ่ครับแม่
ได้บ่แม่นบ่แม่นของ ของยายสมมันสิเป็นเดือดเดือด
เนี่ยมาจากเท่าไหร่ผืนนู้นน้ำเก็บน้ำ
บ่ฮู้เมียนเนาะ ดาวดอกหัวมัน
แม่น ว่างว่างนี่สองคนแม่หนูมาทุ่มกลัวแม่
แล้วเขาก็เก็บไป
เอ้า
เป็นจังไดบ่เฮ็ดแล้วก็เมียน
เยล่ะ
เบิ่งครับพี่น้องครับ ปลาเขื่อน เขาปิดน้ำแล้ว ปิดน้ำเขื่อน ปลาบู ปลาบูปลาดูก็มีครับพี่น้อง ปลาอิหยังเนี่ย ปลาดูบ่เนี่ยเป็นแนวนี้ ปลา ขาวกากสัก ถือคัก ขาวกากสักเลย ขาวกากสักเลยพี่น้อง ถือคัก เขาเจ้าถือคักพี่น้องเลย เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ